ค่ะ เรามาเรียนคำคล้องจองเรื่องชุมชนของเรากันนะคะ ผู้แต่งคือคุณหฤทัยอภิชาติพงษ์ค่ะ ค่ะ ฟังกันนะคะ เราไปโรงเรียน เราเขียนเราอ่าน เราต้องเดินผ่าน โรงพยาบาลและวัด คุณแม่ไปตลาด สะอาดยิ่งนัก หนูหนูรู้จัก ชุมชนไหมเอ่ย ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยชุมชนของเรานะคะ หรือ Community ค่ะอ่าชุมชนของเรานะคะคือกลุ่มคนที่มาอยู่รวมตัวกันในเขต หรือบริเวณเดียวกันที่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นเมือง หรือชนบทโดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านการดำเนินชีวิตร่วมกันค่ะอ่าชุมชนก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ฟังรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ เคารพกฎระเบียบ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนสถานที่สำคัญในชุมชนกันนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากที่อยู่อาศัยหรือบ้านนะคะ ก็คือ house แปลว่าบ้านค่ะ ค่ะ ต่อมาก็คือโรงเรียน โรงเรียนคืออะไรคะ school แปลว่าโรงเรียน แล้วก็วัด วัดคือ temple แปลว่าวัดนะคะ โรงพยาบาล hospital แปลว่าโรงพยาบาล สถานีดับเพลิง fire station แปลว่าสถานีดับเพลิงค่ะ เด็กๆลองหัดอ่านออกเสียงนะคะ ต่อไปห้างสรรพสินค้า shopping mall ค่ะ เด็กๆเคยไปกันไหมคะ ตลาดค่ะ market แปลว่าตลาดนะคะสวนสาธารณะ park แปลว่าสวนสาธารณะค่ะ เด็กๆต้องกลับไปหัดอ่านออกเสียงตามนะคะ สถานที่ต่างๆในชุมชนค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูอาชีพในฝันนะคะ หรือว่า occupation ค่ะ เราไปดูกันเลยว่ามีอาชีพอะไรบ้าง เริ่มจาก doctor doctor คือคุณหมอค่ะ nurse นางพยาบาลค่ะ teacher คุณครู pilot นักบิน Soldier ทหาร Fireman นักดับเพลิง ค่ะ ต่อมาเรามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะ เริ่มจากใบงานแรกคำสั่งให้เด็กวงกลม ล้อมรอบภาพบุคคลที่สอดคล้องกับสถานที่และระบายสีให้สวยงามค่ะ ในใบงานที่สอง ให้เด็กระบายสีภาพชุมชนให้สวยงาม และวงกลมล้อมรอบสถานที่ตั้งที่อยู่ในชุมชนของนักเรียน ในรอบๆบ้านของนักเรียนเนี่ยมีสถานที่อะไรบ้างคะ มีโรงเรียนไหมคะ มีโรงพยาบาลไหมคะ มีตลาดไหมให้เด็กๆวงกลมนะคะ และสุดท้ายให้เด็กตัดภาพด้านล่างมาติดใต้รูปอาชีพที่สัมสัมพันธ์กันค่ะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ